เราเชื่อว่าผู้เสียภาษีทุกคนในประเทศนี้ครับเราคือฮีโร่ของประเทศนี้เราควรจะทำยังไงให้ประชาชนสามารถจัดการภาษีได้อย่างถูกต้องโดยที่เขาไม่ต้องรู้ภาษีเลย
โดยที่เขาไม่ต้องรู้ภาษีเลย
ใช่เครื่องมือหนึ่งที่มันสามารถทำได้คือเทคโนโลยี
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทนะครับธุรกิจสตาร์ทอัพที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีโดยเฉพาะส่วนบุคคลทั้งหลายนี่น่าสนใจทีเดียวนะครับภาษีเรื่องใหญ่จัดการให้เป็นและจะเข้าใจครับว่าคุณจะประหยัดและก็มีสตงสตังค์แล้วก็มองถึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจด้วยนะครับผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุทธนาศรีสวัสดิ์ครับท่านเป็น CEO และผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชัน iTAX ที่คนรู้จักกันดีนะครับสวัสดีครับอาจารย์มิกครับ
สวัสดีครับ
ครับโอ้นี่คือเจ้าตัวของ iTAX โดยเฉพาะเลยนะฮะ
ครับผม
ครับอาจารย์เองก็เป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายมาด้วยถูกไหมครับ
อ๋อถูกต้องครับ
อ่าฮะเรา
ใช่ได้ไปเรียนต่อทางด้านกฎหมายภาษีอากรที่อเมริกาก็เรียนปริญญาโทปริญญาเอก
โอ
นะครับแล้วก็กลับมาก็ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยสยามครับก็อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่อยู่กับเรื่องกฎหมายแล้วก็เรื่องภาษีมายาวเลย20กว่าปีแล้วครับ
้ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นด้วยความเชี่ยวชาญความเข้าใจและความรู้เรื่องของภาษีเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของการทำตัวเองเป็นสตาร์ทอัพเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับก็ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ผมไปเรียนปริญญาเอกที่อเมริกา
ครับ อ๋อครับ
ตอนนั้นผมทำ paper เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางป้องกันการเลี่ยงภาษีผมไปเจอข้อมูลว่าทำไมคนจำนวนมากเนี่ยทำภาษีไม่ถูกต้องปรากฏว่าเราไปเจอกลุ่มคนเนี่ยสองกลุ่มกว้างๆกลุ่มคนที่รู้ว่าทำถูกทำยังไงแต่ทำไม่เป็น
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
กฎหมายใช้วิธีลงโทษ
ครับ
อ่ะถูกต้องไม่ติดไม่มีปัญหาเลยแต่กลุ่มเนี่ยแปลก
อ่าฮะ อืม
อยากทำถูกนะแต่ทำไม่เป็นเพราะอ่านกฎหมายไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะ อ่า
พอเขาไม่ถึงปั๊บเนี่ยเขาก็ท้อพอท้อปุ๊บเขาก็เลยปล่อยเลยตามเลยไป
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้ก็ถูกลงโทษเหมือนกัน
อ่า
ผมเลยมองว่ามาตรการที่เราใช้ในการลงโทษคนที่อยากทำถูกแต่ทำไม่เป็นผมว่ามันผิดฝาผิดตัว
อ๋อครับ
จริงๆคนกลุ่มหลังเนี่ยถ้ามองในมุม marketing กลุ่มหลังเนี่ยเราต้องเสริมแรงเขาเราต้องช่วยให้เขาเนี่ยเข้าระบบได้ให้ได้ง่ายที่สุดสะดวกที่สุดประหยัดที่สุดนั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็น
ครับ ใช่ เออ ครับ
แต่ว่าวันนั้นเมื่อย้อนกลับไปครับตอนที่ผมเริ่มต้นไอเดียเนี่ยสัก
อืม
13-14 ปีก่อนเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นในมุมของภาครัฐก็มองว่าประชาชนไม่รู้กฎหมายได้ไงเป็นความผิดของประชาชนนะ
อืม นั่นสิ
แต่เราอะตั้งคำถามใหม่เราบอกว่าเราควรจะทำยังไง
อืม
ให้ประชาชนสามารถจัดการภาษีได้อย่างถูกต้องโดยที่เขาไม่ต้องรู้ภาษีเลย
โดยที่เขาไม่ต้องรู้ภาษีเลย
ใช่เราตั้งเป้าตรงนี้มากกว่าซึ่งเราก็เลยมองว่าเครื่องมือหนึ่งที่มันสามารถทำได้คือเทคโนโลยี
อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ iTAX วันนั้นจากตอนที่ผมทำเล่มปริญญาเอกเนี่ยแหละ
ครับ อ่าฮะ
ชื่อ iTAX มันเลยมา I เนี่ยมันเลยมาจากคำว่า intuitive
Intuitive อ่า
intuitive คือหมายถึงว่าเป็นภาษีที่คุณสามารถใช้เองเป็นได้โดยที่คุณไม่ต้องอ่านคู่มือไม่ต้องอ่านกฎหมายแล้วคุณสามารถทำได้อย่างถูกต้อง 100%
iTAX เกิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ถ้านับจริงๆน่าจะสัก13 ปีได้
13 ปีแล้ว
ครับก็ผ่านมาด้วยความขลุกขลักพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าตัวธุรกิจมันเองมันก็ค่อนข้างใหม่สำหรับประเทศไทยแล้วก็ต้องหาวิธีว่าเอ๊ะ
อ่าฮะ
การทำเป็นธุรกิจเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างแล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เป็นนักธุรกิจส่วนตัวคือผมเป็นสายวิชาการ
ครับ อ๋อ วิชาการอ่า
สอนหนังสือแล้วพอเราต้องมาจับเรื่องงานธุรกิจนี่โอ้โหมันก็คืออีกโลกหนึ่งเหมือนกัน
อ่า อ่า ครับ
แต่ว่ามันก็ดีมากครับเพราะว่าพอเราได้มาศึกษาอีกโลกใบหนึ่งเนี่ย
อืม อ่าฮะ
มันก็ช่วยให้เราสามารถนำความรู้เนี้ยเอาไปถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ได้
อ่า อ่า
ในทางกลับกันการที่เราถ่ายทอดลูกศิษย์มาได้เราก็มีความรู้ในการที่เราจะถ่ายทอดกลับมาหา user ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
เออ
มันก็วนกลับไปกลับมาตรงนี้ก็เรียกว่า
ก็
complement กันทั้งสองด้าน
ที่ iTAX ขึ้นมา 13 ปีแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตรงกับเป้าหมายหรือโจทย์ที่อาจารย์มิกตั้งไว้เลยหรือเปล่าว่าเราจะแก้ทางอะไรยังไงนะฮะ
อ๋อครับก็จริงๆผมว่ามันตรงกับที่ผมอยากได้พอสมควรเหมือนกันคือต้องบอกว่าตอนที่เราทำ
อืม ครับ
iTAX ขึ้นมาเนี่ยครับผมไม่ได้ทำเพราะผมอยากรวยนะจริงๆผมอยากจริงๆถ้ามีตังค์จะดีมากนะ
อ่าฮะ จะดีมากเลย
แต่ว่าเรียกว่าความรวยหรือว่าเงินเนี่ยผมว่ามันคือผลลัพธ์ละกันแต่ไม่ใช่เป้าหมาย
ครับ อ่าฮะ
เป้าหมายของเราจริงๆอย่างที่ผมบอกครับคือเราอยากให้ภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนโดยที่คุณไม่ต้องรู้ภาษีเลยก็ได้
อ่าฮะ
คือเรามีความเชื่อเรื่องนี้อยู่ว่าเราเชื่อว่าผู้เสียภาษีทุกคนในประเทศนี้ครับ
อืม
เราคือฮีโร่ของประเทศนี้ถ้าว่ากันตามตรงงบประมาณแผ่นดินครับ3 ใน
ฮะ
4มันก็มาจากภาษีที่พวกเราจ่าย
จริงครับอืม
ถ้าพวกเราไม่จ่ายประเทศนี้มันเจ๊งไปนานแล้ว
ถูกต้องอ่า
ดังนั้นในมุมนี้มันก็เลยทำให้เราตั้งคำถามว่าทำยังไงนะที่ทำให้พวกเราอ่ะซึ่งจริงๆเราควรจะเป็นฮีโร่นะแต่ทำไมเวลาเราทำภาษีเนี่ยเราดูเหมือนเป็นแรงงานเป็นทาสยังไงไม่รู้ทำไมเรากลัวไปหมดเลยอ่ะเรากังวลไปหมดเลยผมอยากให้เปลี่ยนความรู้สึกเนี้ยครับว่าภาษีไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
ครับ ใช่ อ่าฮะ อ่า อ่า
ที่คุณกลัวเพราะคุณไม่รู้
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าคุณไม่รู้ก็ไม่เป็นไรขี่หลังกับเราไป
ครับ นะฮะ
พร้อมกันเดี๋ยวผมจะพาคุณผ่านจุดนี้ไปให้ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
โหลดแอปมาแล้วก็ทำเองเลยละกัน
โอ
แล้วมันก็จะบอกทุกอ้ย่างเลยว่าตอนนี้คุณเสียภาษีกี่บาทหรือคุณจะได้คืนภาษีกี่บาท
อ่าฮะ อ่าฮะ
คุณใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอ
เหลือยังไม่ใช้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ
เหลือที่ยังไม่ใช้เอาไปทำอะไรได้บ้างผมแจ้งให้เป็นข้อๆเลย
้ อ๋อ
และถ้าเกิดคุณทำไปแล้วชอบแผนนี้ละคุณแคปเก็บไว้ก็ได้
อืมฮึ
แล้วก็ไปต่อถึงขนาดที่ว่ามีคนถามว่าเอ๊ะแล้วเนี่ยผมต้องซื้อประกัน 100,000 บาทซื้อยี่ห้อไหนดี
อ่าฮะ
ผมก็บอกว่าก็แล้วแต่เลย
อ่าฮะ
แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะหาคำตอบจริงผมทำเหมือน Agoda แต่เป็น Agoda ของลดหย่อนภาษีคือจิ้มไปแล้วมันจะมีแบบเลยผมเป็นผู้ชายสมมติอายุเป็นผู้ชายอายุ30มีงบอยู่
อ๋อ อ่า ครับ
50,000 อยากได้ประกันออมทรัพย์ยี่ห้อไหนที่ผลตอบแทนดีๆความคุ้มครองดีๆอ่ะกดไปเลือกได้เลย
อ่าฮะ โอ้
เรียงลำดับลงมาให้
เหรอฮะ
ใช่ซึ่งตอนนี้เราก็ไปถึงจุดที่
อืม
เราได้ร่วมงานกับทางกรมสรรพากรก็คือเราน่าจะเป็น
ครับ
Official Partner น่าจะเป็นรายแรกและรายเดียวตอนนี้
อ่าฮะ
ที่เราสามารถรับข้อมูลที่อยู่ในแอปเนี่ยครับเราส่งไปให้ทางกรมสรรพากรได้
ขึ้นอยู่กับเรายินยอมหรือไม่ยินยอมด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
แต่ถ้ากรณียินยอมมันก็จะโอ้โหทีนี้ประหยัดหลายอย่างเลย
ใช่
เวลาก็ง่ายความยุ่งยากซับซ้อนก็จะไม่มี
ถูกต้องและอีกอย่างกฎหมายมันแก้บ่อยครับบางทีตัวอัปเดตเนี่ย
ครับ อ่าฮะ อ่า
มันตามมาไม่ทัน
อ๋อ
แต่เราทำมาก่อนล่วงหน้าเลยว่าถึงเวลาปั๊บตอนนี้สิทธิ์นี้มาแล้วนะคุณมาทำได้เลยดังนั้นมันทำให้เราสามารถรักษาผลประโยชน์ของผู้เสียภาษีเองได้เพราะกฎหมายเขาให้เรา
อ๋อ อ่า อืม ปัจจุบันคนใช้ iTAX ทั่วประเทศไทยในกลุ่มเป้าหมายเลยนะฮะเยอะไหมครับ
ครับ ก็ถ้าเป็นตัวที่เป็นบุคคลธรรมดาก็น่าจะประมาณสักเกือบๆ1,300,000 คน
โอ้ ซึ่งจริงๆเป้าของคนที่เสียภาษีเนี่ยมีมากกว่านี้ถูกไหมฮะ
ใช่ มีมากกว่านี้เยอะครับตามที่กรมสรรพากรเขาแจ้งมาเนี่ยปกติการยื่นภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยปีหนึ่งประมาณสัก11ล้านคนยังมีพื้นที่ที่เราได้ไปช่วยเหลืออีกมากครับแล้วเอาเข้าจริงๆ11ล้านคนก็ไม่ใช่ตัวเลขที่สรรพากรคิดว่ามีแค่นั้นด้วยเราเชื่อว่าคนที่มีหน้าที่ต้องยื่นภาษีน่าจะมีมากกว่านั้นแต่
ครับ อืม อ๋อ อ่าใช่
ส่วนใหญ่ๆส่วนหนึ่งน่าจะอยู่เศรษฐกิจนอกระบบ
อ่าฮะ
อาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงหรือรู้ว่าทำยังไงแต่ยังไม่อยากเข้ามาตอนนี้อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ทางกรมสรรพากรต้องไปดำเนินการตามกฎหมายต่อแต่สิ่งที่เราทำคือ
อ่าฮะ
support ถ้าคุณอยากทำภาษีให้ถูก
อืม
ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนมาหาเราได้เพราะว่า
ครับ
iTAX เนี่ยเป็นแอปที่โหลดใช้ได้ฟรีอยู่แล้วเวลาคนมาใช้งานเราแล้วมาเจอเราส่วนใหญ่ก็จะมาพร้อมกับคำชม
อ๋อ
เรื่องง่ายสะดวกทำให้เขาไม่กลัวภาษีแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้พอสมควรซึ่งพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องของการรักษาสิทธิประโยชน์ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ควรจะเป็นแค่ผมที่รู้ภาษีเท่านั้นที่จะได้สิ่งนี้
อ่าฮะ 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 ครับ
มันต้องเป็นคนไทยทุกคนที่ยื่นภาษีสิที่ควรจะรู้ว่าสิทธิ์เขามีอะไรบ้าง
อืม อ่าฮะแสดงว่าก็ยังมีกลุ่มคนที่มันเป็นเส้นบางๆใช่ไหมฮะว่าระหว่างการเข้ามาใช้ข้อมูลของแอป iTAX เนี่ย
ครับ
หนึ่งปลอดภัยไหม
ครับ
ใช่ไหมฮะมั่นคงแค่ไหนหรือไม่เกิดการรั่วไหลออกไป
ครับ ครับ
เข้าใจว่าน่าจะมีกลุ่มคนกลุ่มนี้รู้สึกอย่างนี้อยู่ถูกไหมฮะ
ก็ คงมีแต่ว่าต้องบอกว่าข่าวดีคือที่ผ่านมาที่เราเริ่มธุรกิจมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องนั้นเลย
โอ้เยี่ยม
อย่างแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของทางเทคนิคแล้วกันเนาะวิธีการเก็บข้อมูลของเราก็ผมว่าก็มาตรฐานเดียวกับธนาคารหรือสายการบินเลยอันนี้คือเราทำได้ดีมากๆอยู่ละ
อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมว่าเป็นความเชื่อใจเป็น trust เพราะว่า
ครับ
เราก็ไม่ได้เอาข้อมูลเขาไปทำอะไรซึ่งเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าลองไปอ่านข้อตกลงการใช้งานเนี่ย
อืม ครับ
ยังเคยมีนักกฎหมายมาทักผมเลยบอกว่าทำไมเขียนมัดคอตัวเองขนาดนี้
<laughs> จริงเหรอ
ซึ่งผมก็ต้องบอกว่านี่คือความตั้งใจเพราะผมคิดว่าถ้าผมเป็นผู้ใช้งานเอง
เออ
ผมไม่อยากอยู่บนแพลตฟอร์มที่ผมไว้ใจไม่ได้ผมคิดว่าผมมีวิธีหาเงินในแบบที่ว่ามันน่าจะไปได้
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
อ่าฮะ
ซึ่งมันก็มาหาท่าของมันไปได้เพราะว่าเวลามันผ่านมาปุ๊บมันพิสูจน์แล้วว่ามันเริ่มอยู่ได้มันพอไปได้
อืม การเติบโตในแต่ละปีของผู้ใช้งานใน iTAX เนี่ย
ครับ
สูงไหมฮะ
ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะใกล้ๆติดเพดานละ
โอ้เหรอ
คือมันก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับจากตอนนี้มาประมาณสักแบบ1ล้านเกือบๆ1,300,000
อ่าฮะ
คน
อ๋อ
ผมว่าตอนนี้ก็เริ่มชะลอแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มาใช้งานครับจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องภาษี
อืม
ก็คือเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้ระดับกลาง
อ่าฮะ
ค่อยไปทางระดับบนเพราะว่ากลุ่มนี้น่าจะเริ่มเต็มตลาดละ
ครับ เริ่มเต็มตลาดแล้วอ่าฮะ
อาจจะเริ่มเต็มตลาดแล้วเพราะว่ากลุ่มคนที่เริ่มควักภาษีจ่ายนะครับจริงๆปีหนึ่งมันมีประมาณสัก
อ่าฮะ อืม
4-5 ล้านคน
ต่อปีใช่ไหมฮะ
ต่อปีใช่แล้วก็กลุ่มที่เสียภาษีอัตรา 5% คืออัตราแรกเนี่ยก็หายไป2ล้านแล้ว
อ่า อ๋อ
ดังนั้นก็จะเหลือกลุ่มประมาณสักแบบ 2-3 ล้านเนี่ยแหละที่เสียภาษีอัตราที่มันใช่ที่มันเริ่มเสียภาษีมากขึ้นซึ่งคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่กับเราอ่ะน่าจะอยู่กลุ่มก้อนเข้มๆตรงนี้มากกว่า
ตรงกลาง อ๋อ ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นกลุ่มตรงนี้ที่ยังเข้าไม่ถึง
ครับ ครับ
เราจะทำยังไงฮะ
ก็ตอนนี้เราก็ใช้วิธีการในการเข้าถึงด้วยหลายหลายอย่างเนาะแต่อย่างแรกที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือปากต่อปาก
อ่าบอกกันไป
ก็คือคนใช้ชอบแล้วก็บอกทั้งออฟฟิศบอกทุกคนในบ้านให้โหลดใช้นะมันดีมากเลยอันนั้นก็แบบหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เราเริ่มทำไปแล้วก็คือเป็นโปรแกรมเงินเดือนพนักงานคุณบัญชามีบริษัท
เออ อ่าฮะ อ่า
แล้วก็ HR บ่นๆว่าทำงานเหนื่อยมากเลยเวลาจัดการเรื่องเงินเดือนพนักงานหักประกันสังคมหักภาษีในที่จ่าย
อ่าฮะ ใช่
เรามีโปรแกรมนี้ไปช่วยเหลือ HR
อ๋
เพื่อให้ HR ทำงานได้ง่ายและเร็วขึ้น ข้อมูลที่ HR กรอกไปที่บริษัท มันจะยิงเข้ามาที่แอปอัตโนมัติ
โอ้
การคำนวณภาษีจะเป็น real time คือพนักงานบางคนที่ไม่รู้จัก iTAX แต่ที่บริษัทใช้
อ่าฮะ
iTAX
ครับ
เขาก็จะเริ่มโหลดแอป iTAX มา แล้วก็ดึงข้อมูลพวกนี้มา
อ่า อ่าฮะ
แล้วรวมถึงการสื่อสารกันระหว่างพนักงานกับบริษัทเนี่ยเมื่อก่อนต้องเซ็นกระดาษอะไรก็ว่าไป
ใช่
ไม่ต้องไลน์หาไม่ต้องอะไรละกดจิ้มจากแอปไป
อ่าฮะ โอ
ใช่ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการเจาะเพิ่มว่า
้ อ่าฮะ
ไปเจาะฝั่งองค์กร แล้วองค์กรก็เริ่มขยายโดยการที่พาพนักงานเขามาอยู่ในระบบเราด้วยครับ
ครับ
ตอนนี้ก็หลักร้อยบริษัทแล้วครับ
หลักร้อยบริษัทแล้วใช่ไหมฮะ
ทยอยทยอยเข้ามาครับครับ
และที่สำคัญคือมันแก้ปัญหาความผิดพลาดของมนุษย์หรือ error
ถูกต้อง
ชัดเลย
ถูกต้อง อันนี้ชัด เพราะถ้ามีอันไหนที่เราสงสัยปั๊บเราขึ้นแดงเลยบอกว่าเอ้ยเช็คดีๆนะ
ก็ผิด โอ้
อันนี้อาจจะไม่ใช่หรือเปล่า
อ๋อมีการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่
แล้วข้อมูลจะได้ถูกต้องชัดเจนอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
อาจารย์มิกมองต่อไปว่าทศวรรษต่อไปของเจ้า iTAX เนี่ยมันจะถูกพัฒนาด้วยฟีเจอร์ด้วยเทคโนโลยีและขยายวงไปมากแค่ไหนครับ
ครับก็ ก็จะมี 2 ด้าน ถ้าเป็นตัวธุรกิจตรงๆเนี่ยมันคงต้องขยายไปเรื่อยเนาะ
อืม
ภาพจบที่ผมอยากได้จริงๆเขาเรียกว่า tax automation economy คือหมายถึงว่าผมอยากจะเอาภาษีออกจากชีวิตทุกคน
อ๋อ
แล้วผมมาจัดการข้างหลังให้หมดเลย
เออ
คุณไม่ต้อง get แล้วว่าภาษีอ่ะคุณต้องไปปวดหัวอะไรกับมัน
อ่าฮะ
ผมยินดีจะจัดการตรงนี้ให้หมด ขอให้แบบผมสามารถเข้าถึง
อืม
แล้วก็สามารถแบบไปบริหารตรงนี้ตามกฎหมายที่มันมีปัจจุบันได้ ถ้าทุกๆวันเราไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องภาษี ทุกๆ ปีเราต้องไม่นั่งกังวลเรื่องภาษีเราจะมีเวลาเหลือไปทำเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตเรา
อ่าฮะ อ๋อ
นี่คือนี่ความเชื่อผม ซึ่งที่ผ่านมาจนถึงระบบที่ทำมาขนาดนี้ผมว่าไม่แน่ใจว่าถึง 20%หรือยังนะผมว่ายังค่อนข้างไกลพอสมควรเหมือนกัน
นี่ไกลพอสมควรอ๋อ
ใช่ใช่ใช่แต่คิดว่าตอนนี้เรามาได้ถูกทางละ อันนี้คือในฟากของเรื่องตัวธุรกิจโดยตรง
ครับ ครับ
อีกด้านหนึ่งที่จะขยายผมคิดว่าเดี๋ยวจะเริ่มออกไปด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคนและเรื่องผู้เสียภาษีมากขึ้น เป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ รวมเสียงของประชาชนแล้วก็แสดงความต้องการบางอย่างออกไป
อืม
จะบอกว่าเราต้องการอะไรมันไม่มีใครรวมเสียงตรงนี้กันได้ อันนี้ก็ในมุมที่ผมอยากจะลองรวมเสียงแล้วก็ให้เสียงของผู้เสียภาษีมีความหมายมากขึ้นครับในมุมของสังคม
ครับ ฮะ
ครับ
ยังมีมุมอื่นไหมฮะนอกจากเรื่องมุมของเศรษฐกิจมุมของสังคมแล้วเนี่ย iTAX จะทำอะไรต่ออีกครับ
ครับตอนนี้ก็คิดถึงเรื่องของการไปต่างประเทศอยู่ด้วยเหมือนกัน
อ่าเหรอฮะ
ครับก็กำลังศึกษาอยู่คือต้องบอกว่า มันเริ่มต้นยากมากเหมือนกันนะครับเราก็เริ่มศึกษาประเทศเพื่อนบ้านแล้วว่า
ครับ อ่าฮะ
มีที่ไหนที่น่าจะมีความต้องการเรื่องนี้อยู่คือ
อ๋อ
ประชากรเริ่มมีเรื่องเป็นชนชั้นกลางเพิ่มขึ้น
ใช่
แล้วก็ ภาษีเริ่มปวดหัวในชีวิตเขาละ
อ่า
แล้วเขาต้องยังไม่มี solution รัฐบาลเขายังหาตัวเลือกอะไรไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรากำลัง ดูอยู่ว่ามีตลาดแถวบ้านเรา หรือว่ามีประเทศไหนที่ต้องการ solution พวกนี้บ้างไหมซึ่งอันนี้ก็กำลังดูกันอยู่ อาจจะไม่เร็วแต่ว่าก็อยู่ในเรื่องที่เราดูว่ามีโอกาสในการเติบโตหรือเปล่า
ทีนี้ถ้าในแง่ของความเป็นสตาร์ทอัพ
ครับ
เนื่องจากที่ผ่านมาสตาร์ทอัพหลายแห่งก็โทษนะฮะก็ล้มหายตายจาก
อันนี้คือเรื่องปกติ
หลายปัจจัยเยอะแยะมากเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
เคยกังวลไหมครับว่าเนี่ยมันจะมาถึงโมเดลที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน
จริงๆต้องบอกว่าคนทำสตาร์ทอัพไม่มีใครนอนหลับสนิทนะ คือมันจะมีช่วงเวลาที่ไม่ดีมากกว่าช่วงเวลาที่ดี
นั่นสิครับ
นี่คือเรื่องที่ทุกคนต้องเจอแล้วก็ถ้าสมมติบอกว่าทำไป10เจ๊งสัก9 ก็เรื่องปกติ
อ่าฮะ อ่า ปกติ
มันเป็นเรื่องปกติคือเราต้องยอมรับก่อนว่านี่คือธรรมชาติของการทำธุรกิจสตาร์ทอัพ
อ่าฮะ
สตาร์ทอัพเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ
ครับ
ไม่มีใครเคยพิสูจน์มาก่อนว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกต้อง
อืม
เราไม่มีใครพิสูจน์มาก่อนว่าอันนี้ถ้าทำแล้วมันจะ work
อืมอืม
เราคือเป็นหนึ่งในหนูทดลองที่เรามีความเชื่อแบบนี้แล้วเราก็ลองทำมันดู
อ่า อ่า ครับ
ถ้ามัน work ตลาดตอบรับมันก็ไปได้
อืม อ่า
ถ้ามันไม่ work ตลาดไม่ตอบรับมันก็ต้องแยกย้ายเพราะว่าอันนี้คือเรื่องที่คนทำสตาร์ทอัพทุกคนเราเตรียมใจกันมาอยู่แล้วว่ามันคือธุรกิจที่ความเสี่ยงสูงมาก
อ่าฮะ อ๋อ ครับ อืมฮึ
แต่ว่าก็แลกกันนะถ้ารอดมาได้
อ่า
มันก็คงจะไม่ได้มีใครแบบมาตามหลังเราได้ทันละ หรือถ้าจะตามทันมันก็คงต้องใช้เวลาพอสมควร อย่างของเราทำมาครับอย่าง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าฮะ อืม
ผมพยายามมองหาว่ามีใครเป็นคู่แข่งทางตรงกับเราบ้าง
มีไหม
นอกจาก Excel ผมคิดไม่ออกเลย <laughs> ผมยังคิดไม่ออกเหมือนกันคือมันคงมีทางตรงบ้างเหมือนกันซึ่งเราก็พยายามดูตลอดเวลาแต่ว่าพอเอาเข้าจริงปั๊บเนี่ยเราไม่ได้เจอคู่แข่งทางตรงแบบนั้นที่มันชัดเจนว่าเฮ้ยเป็น
<laughs> นอกจากโปรแกรม Excel เท่านั้น <laughs> อ่าฮะ ครับ
iTAX 2 iTAX 3
เป๊ะเลยไม่มี
เรายังไม่ได้เจอขนาดนั้นซึ่งตอนแรกกับผมหวั่นใจ
ครับ
เพราะผมรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าธุรกิจที่เราเลือกอยู่เนี่ยมันไม่ work
<laughs> จริง
มันเลยไม่มีใครมาทำแข่งกับเราเลยนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็มีพี่ๆที่น่ารักหลายคนก็บอกผมบอกว่าบางทีอาจจะคิดอีกแบบก็ได้
ไม่มีใครตาม <laughs> จริง อ๋อ
จริงๆแล้วพอธุรกิจมันยากเกินเขาบอกว่าในประเทศไทยครับสมมติว่าจะมีคนทำสตาร์ทอัพมันก็คนกลุ่มน้อยๆอะเนาะ
ครับ ใช่
แล้วสตาร์ทอัพเรื่องกฎหมายภาษีด้วยเนี่ย
อืม
มันยิ่งแคบมากันใหญ่
ถูก
คือนักกฎหมายภาษีสักหนึ่งคนซึ่งในประเทศไทยก็หาได้ค่อนข้างน้อยละ
อ่าฮะ ใช่ครับ
ที่อยากจะลุกขึ้นมาทำแพลตฟอร์มและฟอร์มทีมสำเร็จแล้วทำออกมาได้แล้วออกสู่ตลาดได้อะพี่เขาบอกว่ามีหนึ่งรายในประเทศไทยบางทีอาจจะเยอะแล้วก็ได้นะ
อ่า ครับ โอ้ยจริงเหรอฮะโอ้โห
ใช่มันก็เลยกลายเป็นว่าด้วยองค์ประกอบประมาณนี้มันทำให้เราอยู่ในตลาดได้เพราะว่าคู่แข่งยังไม่ได้แบบชัดเจนมากขนาดนั้น
ครับ นั่นก็แสดงว่าด้วยความเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยจุดแข็งนี่คือไม่ใช่แข็งธรรมดาต้องแข็งแกร่งและแข็งได้อย่างยั่งยืนถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ถ้าคุณจะทำสตาร์ทอัพเนี่ย
ใช่เพราะว่าผมว่ายังไงตอนจุดเริ่มต้นคือเป็นเรื่องทีมอยู่แล้ว
อืม
ถ้าทีมคุณแข็งแรงพอผมว่าโอกาสอื่นมันก็พอมีแล้วก็ค่อยไปดูเรื่องของโมเดลธุรกิจซึ่งผมมาหลังๆมากๆเลยแต่ว่าก็แบบบอกเผื่อคนอยากทำสตาร์ทอัพนะครับคิดเรื่องหาเงินตั้งแต่วันแรกๆไว้ก่อนนะครับ
ครับ จริงหรือเปล่า
เพราะว่าผมเนี่ยมาคิดเรื่องหาเงินทีหลัง
โอ้
คือเราคิดถึง solution แก้ปัญหาคนก่อนแต่เราคิดถึงเรื่องโมเดลหาเงินทีหลัง
อ่า อ๋อ
โมเดลหาเงินของเราตอนนี้คือเรื่องของโฆษณา
อ่า
คือกว่าจะมาโมเดลโฆษณาได้เนี่ยมันใช้เวลานานมากแล้วก็แบบโอ้โหเราใช้เงินออกไปแบบเยอะมาก
ครับ
จนกระทั่งเราเพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ้าวเฮ้ยวิธีหาเงินมันทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้นะตอนนั้นเราไม่ได้คิดเรื่องนี้เท่าไหร่ซึ่งมันมีค่าเสียโอกาสของมันอยู่
ถูกอืม
มันเลยทำให้เราผ่านช่วงเวลาที่มันควรจะง่ายมันเลยยากไปหน่อย
อ่าฮะ อ๋อ
ครับอย่างของเราตอนนี้พอเป็นค่าโฆษณาก็คือว่า
อืม
สมมติเป็นพวกบริษัทประกันกองทุน
ครับอ่าฮะ
ปกติไปยิง ad ตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็ใช้เงินของเขาไปแต่พอเรารวมคนมาให้ละนี่คือกลุ่มคนที่น่าจะต้องการเรื่องภาษีที่สุดเรื่องการวางแผนลดหย่อนภาษีที่สุด
ใช่ อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
คุณมาตรงนี้เนี่ยคือคุณเจอแน่ๆ
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วมันประหยัดกว่าพอสมควร
จริง
ประหยัดกว่ายิง ad ดังนั้นคือใครก็ตามครับตอนนี้บ่นๆว่าแบบอยากจับคนไทย
อ่า
ที่ รายได้สูง
ครับ
แล้วไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วรู้สึกว่าทุกวันนี้ยิง
อ่าฮะ
ad ตามแพลตฟอร์มมันแพง
ถูก
มาคุยกับผมได้เลยผมมีวิธีทำให้ค่ายิง
โอ้
ad ของคุณเนี่ยมันถูกลงกว่าเดิมมาก
อ่าฮะแล้วก็ตรงเป้าหมายด้วยนะ
ๆถูกต้องใช่นั่นคือสิ่งที่เราทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ได้รับคำชมจากลูกค้าจำนวนมากเหมือนกันว่า
อ่า อืม
เขารู้สึกว่าไปใช้แพลตฟอร์มต่างชาติแล้วยิง ad ตรงนั้นไปแพงนะแต่พอมาเจอกับเราโฆษณามันตรงคนมากกว่าได้ช่วยก็คือเป็นบริษัทไทยด้วยกันที่เราได้
อ่า อ่าฮะ
support ซึ่งกันและกันแล้วก็แถมประหยัดเงินกว่าด้วย
อ่า อ๋อ
อันนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจนะที่เราช่วยเขาได้ดี
ครับงั้นถ้ากลับไป13ปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์ไม่ได้คิดเรื่องนี้เป็นอย่างแรก
ไม่ได้คิดเรื่องนี้เป็นอย่างแรกแล้วผมคิดว่าถ้าผมคิดเรื่องนี้ได้ตั้งแต่วันแรกๆ
อ่าฮะ
อาจจะไม่ต้องใช้เวลานานขนาดนี้ก็ได้
ต้องคิดหารายได้ก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะทุกวันนี้เนี่ย แม้แต่นักลงทุนนะครับเขาก็ไม่ใช่แบบว่าเอาเงินไปก่อนเลยทำของไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยหาเงินทีหลังผมว่าตอนนี้นักลงทุนก็เปลี่ยนวิธีคิด
อืม อ๋อ
นักลงทุนอย่าง VC ที่ลงทุนกับสตาร์ทอัพเนี่ยเขาเริ่มตั้งคำถามเรื่องความยั่งยืน
อืม
คุณมีโมเดลธุรกิจที่มีความยั่งยืนไหมหาเงินได้ไหมวันนี้หาเงินไม่ได้ไม่เป็นไรนะแต่ตอบผมสักหน่อยนะว่าคุณจะหาเงินได้เมื่อไหร่
อ๋อ
ด้วยวิธีการใด
อ๋อ
ดังนั้นการพิจารณาการลงทุนกับสตาร์ทอัพเนี่ยทุกวันนี้ ตัวนักลงทุนเองใช้เวลานานขึ้นเยอะ
อ๋อ
สมมติถ้าเมื่อก่อน6เดือนจบก็ตีไว้ก่อนเลยปีหนึ่ง
ครับ ปีหนึ่งเลยฮะ
ถ้าคิดว่าคุยกันดีลกัน1ปีจบให้คิดไปก่อนเลยเดี๋ยวนี้คงใช้เวลา2ปี
2 ปีขึ้นอืม
ทุก คนคือใช้เวลาในการคิดนานขึ้นแต่ในทางกลับกันผมคิดว่าถ้าหากว่าตัวธุรกิจสตาร์ทอัพเองนะครับเราสามารถหาโมเดลธุรกิจ
อ่าฮะ อืม ครับ
โดยเฉพาะถ้าเราสามารถเลี้ยงตัวเองได้นะผมว่าเวลานั้นคุณอาจจะไม่ต้องการแหล่งเงินทุน
อ๋อ
เพราะว่าคุณได้กำไรละ
ถูกนะฮะ
แล้วเวลาที่คุณไม่ต้องการแหล่งเงินทุนจังหวะนั้นเนี่ยจะมีคนเอาทุนมาให้คุณเยอะมากเลย
ครับ ทีนี้ละรอรับสบายๆเลย
เราหล่อเลือกได้สวยเลือกได้เลย
<laughs> ส่วนเลือกได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่พอมาถึงปัจจุบันความเป็นสตาร์ทอัพหรือแม้แต่แพลตฟอร์มอย่าง iTAX ซึ่งเกี่ยวข้องกับข้อมูลมากมายเลยนะฮะ
อืม
และจริงๆมันอาจจะเป็นข้อมูลที่แบบว่าปกติใช้ซ้ำใช้บ่อยเนี่ย
ครับ
อาจารย์มิกนึกถึงเรื่องของ AI ด้วยไหมครับ
มีครับมีนึกอยู่เรื่อยๆเหมือนกันคือผมว่าวันหนึ่งไอ้
อืม
AI มันจะเข้ามาอยู่ในทุกๆมิติในชีวิตของเราอยู่แล้วคุณบัญชาแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้แต่เราก็ไม่ได้ประมาทเราก็ดูตลอดเวลาว่าเอ๊ะมันมีโมเดลหรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องตรงนี้ได้บ้างแต่ด้วยความที่วันนี้
อืม จริง อ่า ครับ
AI ยังไม่ได้ถึงจุดที่เราเชื่อมันได้ 100%
อ๋อถูก
บางทีมันก็พูดมั่วไปเรื่อยเนาะ
<laughs> จริงครับ
เรารู้สึกว่าเรายังไม่สามารถไว้ใจ AI ที่มันยังคุมสติตัวเองไม่ได้มาดูแลลูกค้าเราแต่ถ้าถึงจุดหนึ่ง
อ่า
AI มันมีประโยชน์อะไรเข้ามาเนี่ยเราหยิบมาใช้ด้วยแน่นอนแต่ตอนนี้ก็ต้องระวังก่อน
ก็ต้องระวังนะฮะเพราะว่าความแม่นยำกับความถูกต้องของ
ครับ
AI ก็ยังเป็นคำถามกันอยู่
แล้วเราทำเรื่องกฎหมายด้วยแล้วผมสอนกฎหมายเองด้วยผมไม่สามารถให้มันเดาได้ว่าคงถูกมั้ง
เออนั่นสิ โอ้
<laughs> แล้วคงถูกไม่ได้มันต้องถูก 100% เท่านั้น
ไม่ได้ อ่าฮะ
เลขนี้คงใช่มั้งไม่ได้เลขนี้มันต้องใช่
อ่า
100%ซึ่งวันนี้ AI มันยังไปถึงจุดนั้นไม่ได้ขนาดนั้น
อ๋อ ไม่ได้ขนาดนั้น
หรือถ้าจะไปขนาดนั้นได้เนี่ยผมว่าต้นทุนในการพัฒนาเทคโนโลยียังแพงเกินไป
อ่าฮะ ครับ
ผมว่าถ้าวันหนึ่งมันถูกลงมาเนี่ยเรื่องนี้เราได้มาคุยกันต่อแน่ๆ
อ่า โอ้ฟังแล้วน่าทึ่งนะฮะสำหรับทศวรรษแรกที่ผ่านมาถึงตรงนี้แสดงว่าด้วยความเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพแล้วมาบุกเบิกเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม
ครับ ครับ
iTAX เนี่ย
ครับ
ถ้าสมมติกลับไปวันแรกที่บอกว่าเอ้ยไม่เอารูปแบบของการทำแบบสตาร์ทอัพ
ครับ
โอ้โหไปแบบใช้ทุนมากมากมายอะไรต่างๆเลยเพื่อที่จะสร้าง
ครับ
บริการนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
คงใช้เงินเยอะทีเดียวนะฮะ
คิดว่าคงใช้เงินเยอะแต่จริงๆผมอยากเป็นข้อเสนอแนะด้วยครับสำหรับตัวภาครัฐเองเนี่ยคือผมว่าเอาเข้าจริงเนี่ยสตาร์ทอัพบ้านเราเก่งๆมีเยอะมากเลยนะครับ
ครับ อ่าฮะ โอ้
คือประเทศเราเนี่ยผมเคยเป็นนายกสมาคมไทยสตาร์ทอัพมาก่อน
อ๋อครับ
อยู่ช่วง2ปีตรงนั้นเนี่ยแล้วก็อยู่ในแวดวงสตาร์ทอัพมาตลอด
ครับ
เราเห็นภาพหนึ่งแล้วว่าคนไทยเก่งๆเยอะมาก
ครับ
แต่โอกาสเราน้อยมาก
อืม
คือผมท้าท่านผู้ฟังตอนนี้ก็ได้ท้าคุณบัญชาก็ได้เปิดโทรศัพท์มือถือมาครับ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ฝากดูนิดนึงครับว่าตอนนี้ในโทรศัพท์เราเนี่ยมีแอปอยู่กี่แอปที่เป็นแอป ของคนไทย
100%ใช่ไหม
และไม่ใช่แอปธนาคาร
และไม่ใช่แอปธนาคารด้วย พูดได้เลยไม่มี
นึกแทบไม่ออกเลย
มันนึกไม่ออกเลยอ่า
นึกแทบไม่ออกเลยผมว่าเนี่ยมันคือภาพชัดเจน
อ่า
ว่าตลาดในไทยจริงๆอ่ะคนไทยเนี่ยครับเราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเยอะมากนะเราใช้อินเทอร์เน็ตวันหนึ่งประมาณสักเกือบ8ชั่วโมงอ่ะ
ใช่ ถูก
เยอะมาก 7-8 ชั่วโมงต่อวัน
อ่าฮะ
เราโทรศัพท์มือถือนี่มีกันทุกคนเน็ต 3G 4G แล้วนี่ครอบคลุมกัน
จริง
5G นะครอบคลุมกันทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ
แต่พอเป็นตลาดของคนไทยของสตาร์ทอัพไทยเองอ่ะค่อนข้างเล็ก
โอ้
แล้วค่อนข้างน้อยแล้วเราถ้าว่ากันอีกด้านหนึ่งก็คือว่าคนไทยไม่ได้เชื่อแบรนด์ไทยด้วยกันเอง
อืม อืม อืมเรื่องใหญ่
อันนี้เราก็จะเจอเรื่องนี้บ่อยๆซึ่งผมว่ามันค่อนข้างน่าเสียดายแล้วก็รวมถึงเรื่องของการสนับสนุนจากภาครัฐ
อ่าฮะ ครับ อืม
จริงๆเขาทำได้ดีนะครับแต่ผมว่ามันยังได้มากกว่านี้อีกเพราะว่าถ้าเป็นจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยผมจะเจอบ่อยๆก็คือว่าเขาก็มีไอเดียขึ้นมาแล้วก็ทำแอปขึ้นมา
ครับ อ่าฮะ ใช่
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูจริงๆนะครับไปดูใน App Store ก็ได้นะส่วนใหญ่ดาวไม่ค่อยดี
ครับ
เรตติ้งจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ดาวน้อยอ่าฮะ
1กว่า2กว่าอะไรเงี้ยซึ่ง
ครึ่งดาวอะไรอย่างเงี้ย
อะไรคือทำแล้วก็โดนบ่นอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าจริงๆเนี่ยในอนาคตถ้าภาครัฐเนี่ยจะทำแพลตฟอร์มอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่ อืมฮึ
ยังไม่ต้องรีบทำ
อ่า
มาถามสตาร์ทอัพก่อนก็ได้
อ่า
ผมมีโจทย์ประมาณนี้มีใครทำอะไรพวกนี้เป็นไหมแล้วเรามาร่วมมือกัน
ครับ อ่า อืม
เพราะว่าถ้าทำท่านี้ได้ปุ๊บข้อดีของมันก็คือคุณประหยัดงบไปได้เยอะเลยนะเพราะมีคนทำอันนี้เสร็จแล้ว
ถูกต้อง ใช่
อีกด้านหนึ่งก็คือว่าคุณไม่ต้องห่วงนะว่าที่คุณอยากได้มันจะไม่ครบเพราะสตาร์ทอัพเนี่ยมันชอบปัญหามากๆบางทีคุณคิดได้แค่10ข้อผมเห็นปัญหาอีกประมาณ200ข้อที่คุณมองไม่เห็นผมยินดีแก้ให้หมดเลยนะเพราะนี่คือสิ่งที่ผมชอบ
อืมถูก อ่าฮะ โอ้ โอ้ อ่าฮะ
อย่างเช่นถ้ามีใครมีปัญหาเรื่องภาษีบอกว่าโจทย์มันอยู่10ข้อเนี่ย
อ่าฮะ อืม
ถ้าผมเห็นมากกว่า10ผมยินดีทำให้มากกว่านั้นเลย
โอ
แล้วสตาร์ทอัพเป็นคนแล้วสตาร์ทอัพไทยบ้านเราอย่างนี้หมดคือเราเป็นนักแก้ปัญหา
้ ครับ อืมฮึ
เรามองหา pain point เรารู้ว่าวิธีแก้ปัญหาที่มันคนอื่นคิดไม่ออกอ่ะมันหน้าตาประมาณไหนแต่จุดที่มันขาดจริงมันคือโอกาส
อืมฮึ ครับ อ่าฮะ อืมฮึ
ประเทศเราอ่ะเลยกลายเป็นประเทศ user
อ๋อ
บ้านเราเลยไม่ได้เป็นประเทศ maker
ไม่ได้ maker หรือ developer เลยแต่เราคือ user
ใช่เพราะว่าเราเน้นซื้อ
อืม
เราไม่เน้นสร้าง
อ๋อ
แล้วอย่างคนอย่างพวกผมเนี่ยที่พยายามอยากจะสร้างเนี่ยเราพยายามหาเวทีพยายามหาโอกาสแต่ว่าผมว่าโอกาสเรายังได้ไม่มากพอ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่อยากให้ลองเปิดใจดูว่าเราสามารถเป็นประเทศที่สร้างผู้เล่นพวกนี้
อ่า อ่าฮะ อืม
เราไม่ in Thailand แล้วส่งไปต่างประเทศบ้างได้ไหมไม่งั้นฝั่งเราก็จะเป็นคนตั้งรับนะแล้วก็ต่างชาติก็เจาะเข้ามาง่ายเหลือเกิน
อ่าฮะ ถูก แล้วก็ รายได้ก็เป็นของเขาไป
เราอยู่ที่นี่เสียภาษี 100% นะครับ
ใช่
เราเป็นประเทศทีมเหย้านะเราเล่นในบ้านนะผมยังนึกภาพไม่ออกกันนะเราเล่นในบ้านเนี่ยเราได้เปรียบทีมเยือนยังไงบ้างนะ
อ่า เออนั่นสิ เออเป็นเรื่องใหญ่เลยนะแล้วจริงๆโดยธรรมชาติของสตาร์ทอัพนะเขาชอบอะไรที่เป็นความเจ็บปวดหรือ
ใช่ ครับ
pain point ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าในฝั่งอื่นเราจะชอบมอง good point อะไรที่เป็น point ดีทำ
อ่า
แต่ว่า pain point เนี่ยไม่เอาถอย
ไม่อยากพูดถึง
ไม่อยากพูดถึง
เออ
ทั้งที่มันคือโอกาส
ใช่
และก็แก้ได้
ใช่
โอ้ ถ้าสมมุติมีใครที่สามารถพัฒนาขึ้นมาใกล้เคียงกันหรือ
ครับ ครับ
advance กว่า
ครับ
กับ iTAX
ครับ
ตรงนี้อาจารย์มิกมองไง
โอ้ผมยินดีเลย
อืม
ผมยินดีเลยคือมีคนเคยตั้งคำถามแบบนี้ด้วยซ้ำว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะกรมสรรพากรเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆเลยนะ
นั่นสิ
เออจนแบบโหเรื่องภาษีเป็นเรื่องง่ายเลยอะไรเงี้ยเออรู้สึกไงบ้างผมบอกว่าดี
เออ อ๋อ
เออเพราะนั่นคือสิ่งที่ผมอยากเห็น
ครับ
คือภาพที่ผมอยากเห็นคือทุกคนไม่ต้องวุ่นวายเรื่องภาษีต่อไป
อ่าฮะ
ถ้าการมีผมอยู่ทำให้เขารู้สึกว่ามันต้องมีการแข่งขันแล้วเขาอยากพัฒนาระบบหรือใครก็ตามนะอยากพัฒนาระบบโหผมดีใจเลย
อ่า อืม
ผมคิดว่าไอ้นั้นน่ะมันดีมากๆเลยเพราะว่าแปลว่าคุณบัญชาผมหรือทุกคน
ครับ อ่าฮะ
เราจะได้ไปใช้แพลตฟอร์มพวกนั้นที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแปลว่าเราแก้ปัญหาหนึ่งเรื่องในประเทศนี้สำเร็จละคือภาษีไม่ใช่
ถูก ใช่อืม อ่า
pain point ของทุกคนอีกต่อไป
ครับ
ถ้าวันนั้นเกิดขึ้นผมดีใจ
อ่าฮะ
กับ2ก็คือว่าเราไม่เสียดายหรอที่ทำมา
นั่นสิ
ผมคิดว่าถึงเวลานั้นจริงๆนะครับผมเชื่อว่าผมก็คงมีเรื่องอื่นที่ผมอยากแก้ละ ผมเสร็จเรื่องนี้ผมก็แก้เรื่องอื่น
อ๋อ แค่นี้ต่อ
เรื่องนี้โอเคจบละไม่มีปัญหานะแต่ว่าเราได้วิชานึงติดตัวมาแล้ว10
อ่า อ่า
กว่าปีที่ผ่านมาคือ
ครับ
วิชาแก้ปัญหาเราเริ่มมองปัญหา
อืม
break down สิ่งนี้มาแก้ปัญหาได้นี่นู่นเราเริ่มทำนี้เป็นละผมไปแก้เรื่องอื่นแล้วกันเรื่อง2เรื่อง3เรื่อง4ต่อ
ครับ อ่าฮะ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นจุดยืนของเรากับสรรพากรเนี่ยแม้ว่าเป้าหมายจะตรงกันเนี่ยบางทีไอเหตุการณ์ที่เราจะเลิกทำมันอาจจะเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันเพราะว่าสรรพากรเขาเกิดขึ้นมาเพื่อเก็บภาษี
อืม ถูก
เราเกิดขึ้นมาเพื่อรักษาผลประโยชน์ทางภาษี
ทางภาษี
ดังนั้นแปลว่าเขาอยากเก็บมากเราอยากจ่ายน้อย <laughs> ดังนั้นผมว่าไอ้จุดยืนตรงนี้เราคงสู้กันไปอีกนานแต่ในมุมนึงคือเราก็ร่วมมือกันนะครับแต่ผมว่าด้วยจุดยืนที่มันแตกต่างกันตรงนี้ผมคิดว่ามันยังมีพื้นที่ที่เรา
อ่าฮะ ครับ
ยังดูแลแล้วก็ยังทำเป็นธุรกิจได้อีกนาน
อืม อื
หรือต่อให้ไม่ใช่ในประเทศไทยผมคิดว่าประเทศเกิดใหม่บางประเทศเนาะที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาก็อาจจะมองหาไอ้ solution พวกนี้ถึงเวลานั้นเราแก้ปัญหาได้ให้เสร็จละอาจจะไปที่อื่นต่อ
ม อืม ครับ อืม นะฮะ อ่าฮะ อ๋อครับฮะคนที่มีความรู้ความเข้าใจและเฉพาะทางและอาศัยเทคโนโลยีด้วยเนี่ยนะฮะอาจารย์มิกจะแนะนำยังไงผมเชื่อว่ามีคนอยากมองหาโอกาสในการทำธุรกิจท่ามกลางตอนนี้โอ้โหสภาวะมันนะหลายปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่างข้อจำกัดมันเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่
นะ
เห็นด้วยครับผมว่าจริงๆการที่ทุกคนอยากจะลุกขึ้นมาเป็น maker เนาะอยากแก้ปัญหาบางเรื่องใครบางคนดีมาก
เออ ครับ
แล้วผมสนับสนุนด้วยเพราะว่าผมว่าบ้านเราเนี่ยเราขาดคนที่กล้าพูดถึงปัญหาแล้วก็ลงมือทำ บางทีเราได้มากสุดก็แค่บ่น
ใช่
แต่เราไม่ได้ลงมือทำเนี่ยผมว่าเราอาจจะขาดคนกล้า
อ่าฮะ อ๋อ
ที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาแล้วผมเชื่อว่าผมแก้ปัญหาหนึ่งเรื่องคุณบัญชาแก้ปัญหาหนึ่งเรื่อง
ครับ อืม
นักเทคโนโลยีเหล่านั้นลุกขึ้นมาแก้ปัญหากันสักพันเรื่อง
อ่าฮะ
ปัญหาพันเรื่องในชีวิตเราหายไปวันนี้ชีวิตเราอาจจะดีขึ้น 80% เลยก็ได้นะครับ
โอ้เป็นไปได้
แต่ทีเนี้ยผมว่าถ้าเป็นคำแนะนำของผมก็คือว่าถ้าคุณรู้ปัญหาชัดเจนแล้วคุณอยากจะลุกขึ้นมาแก้เนี่ย
ครับ อืม
ผมว่าลองทำจากเล็กๆถ้าเกิดเป็นศัพท์ที่ผมใช้ที่ออฟฟิศผมเรียกว่าทำน้อยได้มาก
อืม อ่
เราใช้หลักการนี้เสมอทำน้อยได้มากคือหมายถึงว่าคุณเริ่มทำสิ่งที่เล็กที่สุดแต่ได้ผลลัพธ์แรงที่สุดก่อน
อ่าฮะ อืม อ๋อ
พอเราทำน้อยได้มากบ่อยๆแปลว่าเราออกแรงนิดเดียวอ่ะมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เยอะ
ครับ อืม ถูก
ซึ่งผมคิดว่าไอ้จุดเริ่มต้นของหลายๆคนเนี่ยครับเราเชื่อว่าปัญหามีจริง
อืม
ลงมือทำไปเลย
ครับ
สุดท้ายเนี่ยคือคุณทำน้อยได้มากบ่อยๆต่อให้มันเจ๊งนะ
อ่าฮะ อืม
ความเจ๊งนะมันไม่ได้เจ็บปวดเสียหายสาหัสมากแต่ถ้าคุณทำมาก
ครับ อ่าฮะ
แล้วมันไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหอันนี้เจ็บปวด
โอ้ใช่
ใช่ดังนั้นจุดเริ่มต้นคือลองเล็กๆลองง่ายๆ
อืม
ถ้าทำแอปไม่ไหวเริ่มจากถามคนก่อนก็ได้สัมภาษณ์คนก่อนก็ได้เริ่มจากทำอะไรง่ายๆก่อนถ้าทำเว็บมันยากมากแล้วคุณลองทำเป็น
อ่าฮะ
Excel เป็นอะไรก่อนไหม
อ่าฮะ
ถ้าเกิดมันแก้ปัญหานั้นได้จริงแล้วคุณค่อยๆขยับสูงขึ้นไปคือผมว่ามันจะมาด้วยความมั่นใจและที่สำคัญก็คืออย่าคิดเองเออเอง
อืม อ่าฮะ
ผมเจอบ่อยๆคือขี้เกียจถามคนเนี่ยคิดว่าที่เราคิดมันคงถูกแล้วแหละ
อ่าฮะ
ซึ่งบางทีอาจจะเป็นนิสัยคนไทยนะเราเชื่อว่าความคิดเราถูกอะไรเงี้ยเราก็เลยขี้เกียจถามคนแต่ว่าผมเห็นเลยการลงพื้นที่
อ่าฮะ อืม ครับ
การถามคน
อืม
ถ้าเป็นศัพท์สตาร์ทอัพเขาเรียก empathy
Empathy อืม
เราไป empathize เราไปถามเขาบ่อยๆเราจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าปัญหาจริงๆมันอาจจะมีลึกกว่าที่เราเข้าใจก็ได้อย่างผมคุยกับผู้เสียภาษีเนี่ยเยอะมาก
ครับอืม ครับ อืมอ่าฮะ
แล้วสิ่งที่เราเจอก็คือโอ้เขาคิดงี้เว้ยเฮ้ยเขาไม่
อ๋อ
get เรื่องนี้แฮะ
อ๋อ
แล้วสิ่งที่ต้องทำคือเราต้องไม่ไปตัดสินเขานะว่าทำไมพี่ไม่รู้อ่ะพี่ไปอยู่ไหนมาไม่
ครับ อ๋อ <laughs> ไม่นะ
เราต้องเชื่อก่อนว่าเขาคิดอย่างนี้จริงๆ
ครับ อ่าฮะ
ทำยังไงอ่ะให้เขา get แบบที่เรากำลัง get ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้เขาไม่เห็นเราไปดักแถวนี้ได้ไหมเราไปเจอตรงนั้นเราไปดักเขาตรงไหนได้บ้าง
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
พอเราเข้าใจเขาปั๊บเราจะไม่ไปตัดสินเขาว่าเขาไม่ฉลาดนะเขาไม่เก่งอย่างนั้นอย่างนี้เขาแค่ไม่เข้าใจแบบที่เราเข้าใจ
อืม ครับ
พอเราเข้าใจแบบนั้นปั๊บเนี่ยการแก้ปัญหามันจะถูกจุดได้มาก